สวัสดีครับวันนี้จะพามาเจอกับรถสปอร์ตคันหนึ่งที่แบบว่าสวยมากสวยคันหนึ่งในยุคนั้นผมว่ารถที่แบบว่าสวยงามคือเป็นรถในฝันของผู้ชายหลายๆคนนะครับคันนี้ก็คือ BM Series 6 แต่คันนี้ความพิเศษของเขาก็คือคันนี้เป็น M6 ครับในรหัสตัวถัง E63 ลองดูรอบๆของรถคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องยนต์ให้ดูนะครับเครื่องยนต์คันนี้จะเป็นเครื่อง V10 นะครับจะมีแรงม้าอยู่ที่507แรงม้านะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็น BM เป็นตาใบพัดแบบนี้เครื่องยนต์แบบนี้ใครได้ไปครอบครองสามารถเอาไปจอดในที่จอดซุปเปอร์คาร์ได้นะครับ รถยนต์คันนี้ได้ทำการปรับแต่งแบบ standard เดิมๆครับจะมีโช้คถุงลมข้างหน้าเพราะว่าโดยพื้นฐานของรถ BM M6 คันนี้หน้ามันจะยาวพอยาวเสร็จมันอาจจะติดลูกหน้าติดอะไรได้ง่ายเราได้มีการใส่โช้คถุงลมข้างหน้าเอาไว้ปรับสูงต่ำเวลา ขึ้นลูกระนาดนะครับลองดูรอบๆของรถยนต์คันนี้นะครับ มีความสวยงามมากรถคันนี้ได้ทำการเปลี่ยนล้อเป็นล้อขอบ 20 ครับล้อ 20 คันนี้เป็น BBS ครับและได้เสริมด้วยเบรก GT6 Monoblock นะครับ ด้วยเพิ่มความในการขับขี่ในระยะเบรกที่สั้นลง และขับขี่ได้อย่างปลอดภัยที่มากขึ้นนะครับ รอบๆรถคันนี้จะเป็นรถที่เป็น M6 ส่วนมาก M6 เลยอ่ะมันจะเป็นหลังคาแบบ ไฟเบอร์ Kevlar ครับหลังคา Kevlar ออกแบบมาใน M6 โดยเฉพาะจะทำให้มันจะมีแรงกดใน CG ที่ต่ำเพราะรถพวกนี้ใช้ความเร็วสูงมากและใช้รอบที่สูงในการขับ เสียงรถพวกนี้จะเหมือนกับรถแข่ง Formula 1 ส่วนด้านท้ายก็จะมีหางหลังที่เสริมด้วย Kevlar นะครับคาร์บอน Kevlar แล้วก็ diffuser หลังรถคันนี้ตั้งแต่ header มายันปลายท่อเป็นของ RPI หมดนะครับทางเราได้สั่งมาใส่ทั้งหมด โดยภาพรวมคันนี้ถือว่าใครได้ไปเหมาะที่สำหรับเอาไว้ไปกินกาแฟตอนเช้าไปขับไป meeting กลางคืนหรืออะไร เดี๋ยวมาดูภายในนะครับ ภายในรถคันนี้จะเป็นสีแบบพิเศษนะครับคือจะเป็นสีส้มอิฐที่บ่งบอกถึงสัญลักษณ์ที่แบบว่า ดูความสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นพวงมาลัย multifunction เสริมด้วย คาร์บอน Kevlar ตรงก้านจับพวงมาลัยนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูเลยว่าคันนี้เราจะขายกันที่ราคาเท่าไหร่ BM M6 คันนี้ผมขอตั้งราคาไว้ขายในนะตอนนี้ที่ 2,790,000 บาทครับ คือว่าใครได้ไปคุ้มครับ สามารถจอดที่จอดซุปเปอร์คาร์ได้ เพราะคันนี้ก็คือซุปเปอร์คาร์คันหนึ่ง สวัสดีครับ